สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บมะม่วงกันนะคะ เก็บไปทำอะไรคะน้อง
ไปกินค่ะ
เราจะเก็บไปทำมะม่วงแช่อิ่มค่ะ ไปกันเลย ไปเก็บมะม่วงกัน ไป อุ๊ย เดินระวังกัน มะม่วงค่ะ มะม่วงค่ะ
มะม่วงนะคะ ได้หนึ่งพวงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะจัดการอีกพวงหนึ่งที่อยู่ด้านบนนะคะ กำลังจะลงมาแล้ว ดึงลงมาเลยค่ะ นี่ทุกคน มะม่วงเบาน่ากินมาก
มี แม่มีเอาใส่ถุงไว้
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะ
คือในใบเตยพี่มิวอ่ะ
นี่นะคะ เราก็ได้มะม่วงมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเอามะม่วงแช่น้ำปูนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราแช่น้ำปูนมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปดองในกระปุก แล้วก็ใส่น้ำเกลือลงไปนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีคนทำน้ำเกลืออยู่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็น้ำถ่วงบนไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะกดให้มะม่วงมันแช่ลงไปในน้ำเกลือให้หมดนะคะ นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดองไว้ 2 คืนนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำเชื่อมค่ะ